นี่นะครับ เป็นน้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่กินกับแตงกวานะครับ ชิมอย่างนี้นะครับ อืม อร่อยมาก อืม สวัสดีครับ ก็มาพบกันแล้วนี่ นะครับ กับช่อง kruis Channel นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันดี วันนี้อยู่ในรถนะครับ วันนี้จะกลับบ้านนครนายกซะหน่อยนะครับ พอดีโทรไปหาแม่เมื่อวานนี้ แม่บอกว่า แม่ทำ น้ำอะไรนะเขาเรียกว่า พริกเผา มะม่วงหาวมะนาวโห่ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะครับ อ่าหลานอิงก็บอกว่านายิตถ้านายิตไม่มาเนี่ยนะเสียใจแน่เลย เราก็เลยต้อง ไปชิมซะหน่อยพอดีมันวันอาทิตย์ด้วย นะครับ ก็เลยไปครับ เดี๋ยว ไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามะม่วง น้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นครนายกครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับแม่ก็เตรียมกับข้าวกับปลาไว้ให้กินนะครับ
ไม่มีตังค์ไม่มีเลยเหลือเพิ่มหากิน
ขับรถมาร้อยสามสิบกิโล เพื่อมากินกับข้าวฝีมือยายน้อย
อืม
วันนี้หลานอิงนะครับกินจนอ้วนเลย ครับนี่ก็เป็น น้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับที่แม่ผมทำไว้ หน้าตาน่ากินนะครับ ความอร่อยการันตีแน่นอน ไม่งั้นไม่กล้าขับรถมากินถึงนครนายกหรอก ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะครับแม่ก็ห่อข้าวไปให้กิน กลางทางนะครับถ้าเกิดว่าหิว แม่ก็จะเป็นคนน่ารักแบบนี้นะครับ เอาผลมงผลไม้ติดไปให้ด้วย แล้วที่สำคัญก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ
เออไป
ตังค์เนี่ย
ตังตัง กูบอกแล้วว่าเงินเดือนกูเจ็ดร้อยเงินเดือนมึงสองหมื่นกว่าไม่พอใช้ อยู่ไม่ได้หรอกไม่พอใช้เนี่ย เฮ้ย
อวยพรหน่อยดิ
มันมีแต่จะอวยพรมึงแล้วเงินเดือนก็มีกินแล้ว
อืม
ไม่พอกินมันจะช่วยเหลือได้ได้หรอก
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ถ้าไม่มีเงินเดือนกินก็ว่าไปอย่าง
อ๋อถ้าไม่มีเงินนี่มาได้เลยใช่ไหม ได้มาได้ไหม อืม
โอ้ยมึงไม่อยากจะมาเองอ่ะใครก็ไปห้ามมึง
ทำไมอ่ะ มามันวันหยุดมันไม่ค่อยมีแม่
อืม
มันต้องทำงานตลอดอ่ะ เดี๋ยว มาเรื่อยๆแม่
พูดหามึงตลอดเวลาแล้วพี่น้อง ว่ามันไปทำอะไรมันไม่รู้เนี่ยกลับบ้านกลับช่อง
กราบโถ่ มันติดงานจริงแม่ถ้ามีเวลาก็มาตลอด กลับแล้วแม่
เออไป
สวัสดีครับ กลับแล้วป้าใจ ขอบคุณป้าใจสวัสดี อ่า ไปแล้วป้าใจ กินข้าวยัง ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ต้อง เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ ก็ ถามว่าอยากกลับไหมก็ยังไม่อยากกลับหรอกก็ยังคิดถึงแม่อยู่แต่ว่า ทำไงได้ครับก็ต้องไปทำงาน งานก็ต้องมีให้ทำ ก็ทำงานกันต่อไปนะครับ